ครับ สวัสดีครับ เป็นคลิปของร้านช่างท๊อปนะครับ วันนี้ก็มีอาการเสียนะครับมาบอกนะครับ ลูกค้าเป็นกันเยอะนะครับสำหรับรุ่น iPhone 7 หรือ 7 Plus นะครับ อาการก็คือนะครับ โทรไปไม่ได้ยินเสียงนะครับ หรือไม่พูดไปไม่ได้ยินนะครับ อาการมันก็คือเวลาโทรออกนะครับ เราจะปรับลำโพงนะครับ ไม่ได้นะครับ หรือเวลาเราถ่ายวิดีโอนะครับ โล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เวลาถ่ายวิดีโอนะครับเห็นไหมปุ่มปรับเร่งเสียงมันจะไม่ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ แต่ก็เล่นนะครับ แต่จะไม่มีเสียงนะครับ ไม่สามารถเปิดได้ยินเสียงนะครับ จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่นฮิตของ iPhone 7 นะครับ หรือ 7 Plus นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นสีจางๆนะครับ มันจะไม่เป็นขาวแบบนี้ มันก็ทำให้เรากดไม่ได้นะครับ การอย่างนี้ก็คือ Audio IC นะครับ เสียนะครับ ก็ต้องเปลี่ยน IC นะครับ โดยที่เราจะต้องแกะนะครับ แล้วก็มาซ่อมในส่วนของ IC นะครับ ตัวนี้เป็นอาการฮิตของรุ่นนะครับ เป็นกันทั่วนะครับ ราคาซ่อมก็จะอยู่ที่ 2,000 ถึง 2,500 นะครับ สำหรับรุ่น 7 Plus ถ้าเป็น iPhone 7 ก็อยู่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับครับนี่ก็เป็นคลิปของร้านช่างท๊อปนะครับ iPhone 7 Plus นะครับ ตอนแรก อาการก็คือ โทรออกนะครับ เปิดคอไม่ได้นะครับ อัดเสียงไม่ได้ยินนะครับโอเคนะครับ เป็นสีขาวนะครับ จากตอนแรกเป็นสีเทานะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ พูดไปไม่ได้ยินนะครับ แล้วก็ลำโพง receiver ตัวนี้ก็เปิด speaker ไม่ได้นะครับ แต่ตอนแรกที่ลองก็คืออัดเสียงไม่ได้นะครับ เสียงจากวิดีโอไม่ได้เดี๋ยวเรามาลองกันครับ โด1 2 3 4 5 6 7 8 test ครับก็เรียบร้อยนะครับ เป็นคลิปนะครับ ปิดงานซ่อมนะครับ อาการไม่ได้ยิน ทั้งพูดไปแล้วก็เปิดลำโพงนะครับ เปลี่ยน IC audio นะครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ